สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งถ่ายอัน อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อยค่ะ หิมะลง หิมะลง ฝนลง มื้อนี้มันมีหลายฤดูเด้อค่ะ หิมะตก ฝนตก อันที่ขาวๆ หั่นมันเป็นลูกเห็บค่ะ ลูกเห็บลง เมื่อกี้นี้ลูกเห็บลงก่อน บัดนี้มาเป็นหิมะลง ลมพัดแฮง อากาศเย็นบัดนี้ จักหน่อยก็แดดออกเลยค่ะ มีหลายฤดูเลยค่ะมื้อนี้ อันหิมะตก ลูกเห็บตก ฝนตก แดดออก อากาศอันเย็น ลมแฮง อันนี้มันเป็นหน้าร้อนแล้วเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ หน้าร้อนมาได้อาทิตย์หนึ่งละ อาทิตย์กว่าๆ แล้วค่ะนี่ แต่ก็อย่างว่าเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเฮาก็อันนั้นพันบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่พันน่ะเป็นเด้อค่ะ ข้างนอกนี่ก็อากาศเย็นเลยค่ะนี่ แต่ว่าเวลาแดดออกก็อันลูกเห็บหรือว่าหิมะนี่ก็ละลายแป๊บเดียวนะคะ ก็เป็นธรรมปกติ แดดออกจัก 10 นาทีก็เป็นคือเก่าอีกค่ะ หมดมื้อ มื้อนี้กับมื้ออื่น เพิ่นว่ามันสิเป็นอากาศแบบนี้จ้ะ อันนี้มันเป็นงานกินไข่อยู่เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่มันเป็นประเพณีการกินไข่อยู่ มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง หิมะตกแต่มันสิบ่ได้อัน เพิ่นสิบ่ได้ค้างอยู่นะคะเนาะ มันสิบ่ได้เป็นสีขาวตลอด เพราะว่ามันสิละลายไว เพราะว่าอันอุณหภูมิอยู่นำดินมันบ่ได้ติดลบแล้วสิค่ะ นั่นแดดน่ะเริ่มออกแล้วค่ะ ท้องฟ้าเปิดแล้ว จักหน่อยแดดออกกะ ลูกเห็บกับหิมะก็ละลายไปแล้วค่ะนี่ แล้วก็เวลาแดดออกจัก 5 นาทีก็ มันสิเป็นแบบว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียค่ะ มันก็แปลกเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเนาะ หิมะก็เริ่มนะหายไปละ เอาค่ะ แล้วค่อยถ่ายอีกบรรยากาศหนึ่งให้เบิ่งเด้อ เอา สวัสดีเด้อจ้า แบบเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า